ค่ะ ฝากถึงพวกที่ซังและจะแก้แจ้งตำรวจมาจับด้วยค่ะ ที่มันแกล้งอยู่ทุกมื้อนี้ ขนาด มันว่าแล้วมันสิแกล้งฉันนะคะ มันก็ยังเอาตัวเลขฉันไปอันนี้นะคะ ไปซื้อนะคะ แล้วมันก็ยังคิดอีกนะคะ มันคิดว่ามันบ่ได้เอาตัวเลขไปซื้อ โอ้ย พวกมื้อนี้เนาะค่ะ มันอิจฉาตาร้อน มันย้านคนได้ดีพวกนี้นะคะ อุ้ย เว้ามาแล้วล่ะของขึ้นค่ะ สิแจ้งตำรวจมาจับว่าซั่นค่ะ โอ้ยพวกมันว่านะคะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะกับช่องสาวหนองคายชาแนลค่ะค่ะมื้อนี้ก็
ไอ้อีฉันก็เลยว่า ให้ไปจับยาบ้าก่อนบ่ค่ะ เพราะว่าซุมื้อนี้มันหลายแถวบ้านดิฉันก็หลาย
จะมาเว้าเนาะค่ะแนวทางเรื่องหวยเนาะค่ะเรื่องสูตรอันนี้เนาะค่ะสูตรหวยสูตรคำนวณเนาะค่ะ
ดิฉันว่าจั่งซี้แหละค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ดิฉันเว้าแหน่เด้อค่ะ
ค่ะ
ดิฉันก็
กะ
แบบที่ว่าก็เงียบๆนะ แต่ว่าพอคนเว้าให้ก็ค่ะ
งวดที่แล้วเนาะค่ะกะ เข้าสามตัวเนาะค่ะ สามตัวโต๊ดเนาะค่ะ แต่ว่าคันสิให้เว้าเนาะค่ะว่า ค่ะงวดที่แล้วก็เข้าสามตัวโต๊ดเนาะค่ะคันว่ามีหลักสิบเนาะค่ะหลักสิบ คันหลักสิบแล้วก็เลขวิ่งของ เลขวิ่งบนเนาะค่ะเลขวิ่งบนแล้วก็หลักสิบมันก็สิบ่ยากเนาะค่ะตัวอื่นๆมามันก็สิบ่ยากคันว่ามีหลักสิบมามันก็สิง่ายเนาะค่ะหลักสิบ แล้วก็เลขวิ่งเนาะค่ะเลขวิ่งของ เลขบนเนาะค่ะมามันก็สิบ่ยากเนาะค่ะคันว่าบ่มีเนาะค่ะมันก็สิยากขึ้นมาแหน่เนาะค่ะงวดที่แล้วเนาะค่ะก็ เข้าทั้ง7สูตรเนาะค่ะที่แอดได้เฮ็ดมาเข้าชุดเทียบชนทั้งหมดเลย7สูตรเนาะค่ะแล้ว ก็ มาเข้าชุดเทียบชนของอีก เซียนคนหนึ่งเนาะค่ะที่เอามาเทียบชนค่ะก็คือเข้าเนาะค่ะของเพิ่นให้มาก็คือทั้งตรงทั้งโต๊ดเลยเนาะค่ะค่ะเพิ่นให้มาแล้วบัดเทื่อนี้ก็แอดก็จับได้แค่โต๊ดเนาะค่ะเพราะว่าบ่ได้จับเลขตรงเนาะค่ะบ่ได้จับตัวตรงมาเนาะค่ะ ค่ะก็เลยจับได้แค่โต๊ดเนาะค่ะ บัดเทื่อนี้ งวดนี้เนาะค่ะก็จะท่าเบิ่งอีกเนาะค่ะว่าจะเข้า3ตัวโต๊ด3ตัวตรงเนาะบ่เนาะค่ะค่ะจั่งใดก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องขอฝาก FC ทุกคนเด้อค่ะ ว่า รับรองเนาะค่ะว่าคันมีเลขในซุมนี้เนาะค่ะก็อาจจะเข้าแน่นอนเนาะค่ะ 100% เลยเด้อค่ะงวดนี้ก็ขอให้แตก3ตัวปังๆอีกเนาะค่ะค่ะอย่างเช่นงวดที่แล้วเนาะค่ะก็แตก3ตัวโต๊ดเนาะค่ะที่ให้ไปลงช่องสาวหนองคายเนาะค่ะคันว่า ผู้ใดถาเลขความฝันเนาะค่ะเลขความฝันงวดวันที่1เนาะค่ะพฤศจิกาพ.ศ. 2565ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเข้า2ตัวล่างและ2ตัวบนเนาะค่ะค่ะงวดที่แล้วเนาะค่ะมั่นใจก็คือ861เนาะค่ะก็มาฝันรอบสุดท้ายมื้อสุดท้ายอีกเนาะค่ะก็คือมั่นใจเนาะค่ะ618เนาะค่ะก็คือมั่นใจ 618แล้วก็718เนาะค่ะก็มามั่นใจในชุดนี้เนาะค่ะ เอาไปเอามาเนาะค่ะเลขมันมาตัวเก่าเนาะค่ะก็คือจั่งที่บอกแหละค่ะว่าแอดก็ฝันว่าได้เอามีดไปแทงแฟนเก่าเนาะค่ะก็ฝันว่าได้เอามีดไปแทงแฟนเก่า บัดนี้ก็คิดอยู่ค่ะว่าเลขมันสิบ่มาตัวเก่าบ่ค่ะแต่ว่าเขาก็บ่ตายเนาะค่ะแต่เขาบอกว่าเลือดออกเนาะค่ะ ค่ะนั่นแหละค่ะ ก็คันผู้ใดได้ฟังความฝันหรือว่าฟังจนจบคลิปเนาะค่ะก็ จะ รู้เนาะค่ะว่าแอดได้เว้าอิหยังคันว่าฟังให้จบคลิปก็สิได้รู้เนาะค่ะว่าแอดเว้าอิหยังออกไปเนาะค่ะเว้าอิหยังมาแหน่ค่ะจั่งใดก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องขอฝาก FC ทุกคนเนาะค่ะว่าให้ฟังเลขความฝันหรือว่าให้ฟังคลิปให้จบเนาะค่ะว่าจะพูดอะไรบ้างเนาะค่ะออกมาเนาะค่ะ ค่ะแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะสาวหนองคายนะคะค่ะ แรกๆก็เข้า2ตัวเนาะค่ะนานๆอาจจะเข้า3ตัวเนาะค่ะแต่ว่างวดนี้เนาะค่ะเลขเนาะค่ะก็ เข้า3ตัวเนาะค่ะถึงจะหลายหางแต่ว่าก็เข้าเนาะค่ะบ่3ตัวตรงก็3ตัวโต๊ดจั่งใดก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องขอฝาก FC ซุผู้ซุคนแหน่เนาะค่ะ ค่ะตอนนี้ก็กำลังเดินทางเนาะค่ะไปอนามัยเนาะค่ะเพราะว่าไปทำธุระเนาะค่ะไปทำธุระอยู่อนามัยเด้อค่ะค่ะก็ มื้อนี้ก็เลยสิมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะแล้วก็จะมา ปล่อยเนาะค่ะอาจจะปล่อยเลข2ตัวล่างบ่เนาะค่ะค่ะอาจจะปล่อยแนวทาง2ตัวล่างด้วยนะคะ ค่ะใน2ตัวล่างชุดนี้เนาะค่ะอาจจะมาบนได้นะคะอาจจะมาบนเหมือนงวดที่แล้วนะคะให้ทั้งบนทั้งตัวให้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะคือเขาทั้งบนทั้งล่างให้ไปจับซื้อเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะคันว่า ไอ้เขาเจ้าปล่อยสลากกินแบ่งรัฐบาลออกมาก็แนะนำว่าให้ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะอุดหนุนรัฐบาลไทยเนาะค่ะก็ช่วย ให้รัฐบาลไทยมีแบบ มีภาษีแหน่เนาะค่ะแล้วก็มีเงินแหน่ อุดหนุนช่วยรัฐบาลให้มีเงินขึ้นมาแหน่เพื่อที่จะปรับปรุงและพัฒนาเนาะค่ะ ค่ะ เพื่อได้ใช้หนี้ใช้สินเนาะค่ะค่ะจั่งใดก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะว่าให้แนะนำให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะอาจจะเว้าค่อยแหน่ก็ สิบ่ได้ยินเนาะค่ะค่ะเพราะว่าก็ เป็นคนเว้าค่อยเนาะค่ะบ่ค่อยมักเว้าเสียงดังเนาะค่ะเป็นคนที่พูดเบาเนาะค่ะค่ะบ่แม่นแบบเป็นคนแบบกระโดกกระด้างหรือว่าแบบบ่แม่นกระโดกกระด้าง อาจจะบ่ได้เว้าแบบตะคอกคันสิตะคอกก็ตะคอกที่แบบว่าเวลาเราเว้าเนาะค่ะเวลาเราเอิ้นเขาเนาะค่ะดีๆเขาบ่มักเนาะค่ะก็เลยต้องจำเป็นต้องตะคอกให้เขาไปเนาะค่ะจั่งซี้ค่ะถึงจะตะคอกเนาะค่ะ ค่ะอาจจะบ่ได้เว้าแบบโผงผางอาจสิบ่ได้เว้าเก่งคือจั่งช่องอื่นๆเนาะค่ะแต่ว่าก็ขอฝากช่องสาวหนองคายแหน่เนาะค่ะค่ะฝากกดไลก์กดแชร์นำแหน่เนาะค่ะ ค่ะ ก็ คิดว่างวดนี้ก็น่าสิแตกสามตัวอีกเนาะค่ะก็น่าสิแตกสามตัวอีกค่ะ เลขความฝันก็ท่าฟังอีกเนาะค่ะว่าแอดจะอธิบายให้ฟังบ่สรุปเลขความฝันว่าจั่งใดเนาะค่ะค่ะคันว่าเป็นผู้ชายผู้หญิงจั่งซี้เนาะค่ะก็คือจั่งว่าล่ะค่ะมันก็ตีได้สองตัวเนาะค่ะผู้ชายก็ตีได้แบบเป็นห้าเป็นหกเนาะค่ะผู้หญิงก็ตีได้เป็นเจ็ดเป็นสี่เนาะค่ะค่ะก็ฝากไว้นำแหน่เนาะค่ะแนวทางของสาวหนองคายเนาะค่ะหรือว่าช่องสาวหนองคาย Channel เนาะค่ะค่ะก็อาจจะแบบบ่ได้แบบผู้ติดตามหลายคือเขาหรือว่าคนดูอาจจะบ่ได้หลายคือจั่งช่องอื่นๆเนาะค่ะแต่ว่าก็ขอฝากแหน่เนาะค่ะช่องสาวหนองคายเนาะค่ะก็เขาคือจั่งช่องอื่นอยู่หั้นแหละค่ะถึงจะแบบว่าเอาแนวทางลงช่องบ่หลายเนาะค่ะเอาแนวทางของเซียนอื่นๆลงช่องบ่หลายแต่ก็ถือว่าเข้าอยู่เนาะค่ะเป็นเลขสูตรเป็นเลขคำนวณแล้วก็เลขฝันแอดเองเนาะค่ะค่ะก็ได้กี่นาทีแล้ว 6 นาทีค่ะจั่งใดก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้อง FC แหน่เนาะค่ะเดี๋ยวแอดจะเอาแนวทางของ2ตัวล่างหรือมาล่างขึ้นบนได้เนาะค่ะมาได้ทั้งบนทั้งล่างเดี๋ยวแอดจะเอาลงให้ก่อนเนาะค่ะตอนนี้ก็ขอไปทำธุระก่อนเนาะค่ะเพราะว่าถึงเฝ้าหมาแล้วเนาะค่ะค่ะก็ขอจบคลิปเนาะค่ะไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะสวัสดีค่ะ